อเราวันนี้เรามาทำเมนูพิเศษนะครับครัวคริปโตครัวคริปโตต้องถามอาจารย์นัดหน่อยไอ้นี้มีอะไรบ้างมีสมุนไพรอย่างดียวสมุนไพรนี้คืออะไรบ้างนาะเนี่ยฮะแล้วเรงไปเพื่อการ อืมอ่ะ้าองนใบกัญชาเรามีหรือยังข้างรวยใช่ไหมตัวนี้ใส่กะเพราตัวนี้อมต้องใส่กัญชาด้วยใบกระเพราด้วยผักขยังไหมผักแยังก็ใส่นิดนึงให้มีรสชาติที่กลมกล่อมไปสมุนไพร อันนี้อันนี้สมุนไพรข้างรั้วโอ้ยไม่ต้องกลัวมันหมดมันเยอะเออเอาใหญ่ๆเลยเยอะๆยอดหน่อยยอดหน่อยเออสตันเขาเรียกสตันเออสตันไว้ไม่ให้สูงเอาละเดี๋ยวเราคแห้งอืม ไม่ต้องล้างของมันดีใช่เออเนี่ยไม่ใช่ต้มไก่นะครับอันนี้คือต้มปลาสมุนไพรบ้านๆอ่ะไม่เอาลงให้หมดเหรอ,อเราไม่เอาลงแบบให้มันคาน้ำเคาน้ำสวด ไม่คนไม่คนทีเดียวเลยที่จริงใบกัญชานี้เราค่อยเอาใส่รอบหลังอีกทีนึงเนะแม่เราอยากให้มันสเลยไม่ก่อยกรับเก่ันจลยตองกรันชื่อว่า้ตกัดแต่ไปปนาจะสาต่าง้อง สต้มได้ไหมเรียนเชิญอ่แม่บ้านนะครับซอย8ซอย7ซอย6ซอย5ซอย4นะครับเรียนเชิญบ้านพิเชษนะครับ